สวัสดีครับจบรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับอีกสักครู่กลับมาติดตามรายการเจาะข่าวเด่นวันนี้เรื่องที่ผู้คนสนใจมากที่สุดนะครับสำหรับรถ Honda Stream ซึ่งตกจากอาคารจอดรถชั้น 7 หรือชั้น 3B ของเดอะมอลล์บางกะปิ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรสำหรับเหตุการณ์ที่ว่านี้ซึ่งล่าสุดผลจากการตรวจสภาพรถนะครับเบรกทุกอย่างเป็นปกติ คันเร่งเป็นปกติ มีข้อน่าสนใจเพิ่มเติมล่าสุดก็คือว่า แอร์แบ็กทำงานนะครับ คำถามก็คือแอร์แบ็กที่ทำงาน ที่ว่านี้ ทำงานหลังจากที่รถตกลงมาจากอาคารแล้วมากระแทกด้านล่างถึงทำงานหรือ แอร์แบ็กทำงานในขณะที่เกิดเหตุรถ Honda Stream คันนี้ ไปชนกับ Lexus แล้วแอร์แบ็กทำงานถ้าทำงานในช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ทำให้รถนั้นคนขับอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ก็ยังมีคำถามว่าระยะทางซึ่งเกิดขึ้นเนี่ย ระยะทางลงเมื่อมาชนกับ Lexus กว่าจะไปถึงจุดที่ชนกำแพงตกลงไป เป็นระยะทางถึง 80 เมตร เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นกับรถที่วิ่งต่อไปไกลถึง 80 เมตร และลักษณะก็คือเหมือนกับหลบรถอีกคันหนึ่งที่กำแพง แล้วก็พุ่งตกลงไปด้านล่างโดยชนกับกำแพง อีกสักครู่กลับมาวิเคราะห์กันในรายการเจาะข่าวเด่นครับ
สนับสนุน
กลับมารายการเจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้อยู่กับรับเชิญ2ท่านในห้องส่งนะครับผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขนะครับสวัสดีครับท่านครับ และก็ประธานฝ่ายเทคนิคราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยและพระบรมราชูปถัมภ์คุณปรีดาตันเต็มทรัพย์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะมาคุยกันนะครับไปดูข้อมูลล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับพันตำรวจโทสมยศแอบเนียมสารวัตรงานช่างเครื่องตรวจพิสูจน์กองกำกับการ5บก.จราจรนะครับบอกกับเราล่าสุดว่าเกิดอะไรขึ้นสวัสดีครับพันตำรวจโทสมยศครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับตรวจสภาพรถ Honda Stream คันที่ตกมาจากเดอะมอลล์แล้วเนี่ยมีอะไรที่มันผิดปกติไหมฮะ
เดี๋ยวป้อมขอติดไมค์ก่อนนะพี่ป้อม
ไม่มีครับก็ระบบเบรกก็สูงปกติแล้วก็น้ำมันเบรกเนี่ยที่อยู่ในกระปุกนะครับ
ครับ
ระดับปกติเลยครับ
น้ำมันเบรกปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าระบบเบรกไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมฮะ
ไม่น่าผิดปกติครับ
นะฮะตัวคันเร่งนะครับเป็นยังไงฮะดูมีอะไรผิดปกติไหมครับ
ตัวคันเร่งทดสอบแล้วนะครับทดสอบเหยียบดูแล้วก็ปกติครับ
คันเร่งทดสอบเหยียบดูแล้วก็ปกติดูเหมือนกันถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เราเข้าไปดูในรถหรือยังครับว่าอาจจะมีอะไรไปขัดกับคันเร่งขัดกับเบรกอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่มีเลยครับผมดูหมดแล้วครับ
ไม่มีอะไรไปขัดคันเร่งไม่มีอะไรไปขัดเบรกนะฮะ
ไม่มีครับ
นะฮะจุดสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือแอร์แบ็กทำงานเหรอฮะท่านฮะ
แอร์แบ็กทำงานสองข้างเลยครับ
เป็นยังไงฮะเท่าที่เราดูแล้ว
ก็ต้องเกิดการมีการกระแทกนะครับ
ครับ
กระแทกแอร์แบ็กถึงออกมาครับ
แอร์แบ็กทำงานทั้งสองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
ถูกไหมฮะแต่รู้ไหมฮะว่าแอร์แบ็กทำงานตอนที่อยู่บนอาคารคือชนกับเล็กซัสแล้วก็ทำงานหรือตกลงมาแล้วถึงทำงาน
จากรอยเสียหายของรถเท็กซัสนะฮะ
ครับ
ล้อหน้าเนี่ยถูกกระแทกโดยแรงนะครับโดยแรงทำให้ล้อนี่เอียงมาเลยแล้วก็ปีกนกเนี่ยคดเลยนะครับปีกนกล้อหน้านี่คด
ครับ ครับ ของเล็กซัสนะฮะ
เพราะฉะนั้นนะของเล็กซัสนะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็เป็นการถูกกระแทกโดยแรงจากวัสดุอื่นก็คือรถ คันที่เกิดเหตุนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นดูจากสภาพเล็กซัสแล้ว แรงมากพอสมควร
ครับ
รถฮอนด้าเนี่ยลงมาจากอาคารจอดรถซึ่งเป็นวงครึ่งวงกลมถูกไหม
ถูกต้องครับ
แล้วลงมาถึงตีวงกำลังตีวงปุ๊บเล็กซัสมาทางตรงแล้วก็โครมเข้ามาเนี่ยเล็กซัสมีสภาพถูกชนแรงเป็นไปได้ไหมแอร์แบ็กทำงานตรงนี้เลย
น่าจะเป็นไปได้ครับ
น่าจะเป็นว่าแอร์แบ็กทำงานตรงข้างบนเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมฮะตรวจสอบเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะครับก็เป็นไปได้สิว่าพอแอร์แบ็กทำงานปุ๊บมันก็ปิดคนขับทั้งหมดแล้วจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง
ครับครับ ก็คือกระแทกฮะ
ครับ
แอร์แบ็กออกมาแรงมากนะครับกระแทกหน้าอกแล้วก็ใบหน้านะครับทำให้เกิดอาการตกใจฮะเกิดการตกใจอย่าง เพราะว่า ผู้ขับขี่เนี่ยขับขี่ไปแล้วแอร์แบ็กไม่เคยออกนอกจากชนเท่านั้นนะท
ครับ
ีนี้พอชนปุ๊บแอร์แบ็กออกปุ๊บตกใจนะครับเพราะว่าผู้หญิงไม่เคย
ฮะเพราะฉะนั้นตกใจแอร์แบ็กนี่มันก็จะปิดโดยปกติก็คือจะปิดทั้งหมดถูกไหมฮะ
นะ ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าระยะทางอีกกว่าจะไปชนกำแพงตกลงไปมันต้อง80 เมตรเราคิดว่ายังไงฮะ
ก็ตอนนั้นตกใจมากนะครับเพราะมองอะไรไม่ชัดนะมองอะไรไม่ชัดแล้วก็ตกใจที่สุดก็เหยียบคันเร่งอย่างเดียวครับ
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับท่านฮะ
ครับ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 
ครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณพันตำรวจโทสมยศแอบเนียมนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับครับ ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเรามีข้อมูลใหม่เย็นวันนี้ก็คือแอร์แบ็กทำงาน
ครับ
นะเท่าที่ฟังดูเนี่ยนะฮะ แต่ก่อนจะไปถึงรายละเอียดที่เราจะวิเคราะห์กันต่อ เราดูภาพ เขาเรียกจะเรียกว่าเป็นภาพจำลองเหตุการณ์อีกสักครั้งหนึ่งผ่านหน้าจอเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ว่าลงมาจากจุดจอดลงมาจากลานจอดรถ ลงเลี้ยวลงมาอย่างที่เห็นในภาพขึ้นหน้าจอตอนนี้เนี่ยนะฮะ Honda Stream ลงมา แล้วชนกับ Lexus นะครับซึ่งชนแรงคาดว่าแอร์แบ็กอาจจะทำงานตรงนี้ แล้วจากนั้น รถก็วิ่งต่อไปนะฮะเอาปล่อยภาพไปเลยนะฮะ แล้วตกลงไปแต่ระยะทางตรงนี้นะมัน80 เมตร ทาง ท่านผู้กำกับการเราดูพิสูจน์หลักฐานแล้วดูเป็นยังไงฮะดูเหตุผลอื่นๆ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คือจากที่ ผู้เชี่ยวชาญตรวจสภาพรถเนี่ยก็คือถ้าดูสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือรถด้านหน้าของรถ
ครับ
Honda เนี่ยนะครับก็จะชนที่
อืม
อาจจะบอกว่าบังโคลนล้อหน้าด้านขวาไม่ได้เป็นแบบภาพเมื่อกี้นะก็คือเหมือนกับชนด้านข้าง
ของเล็กซัส อืม ครับ
นะครับแล้วก็เต็มหน้าเนี่ยแอร์แบ็กก็คงจะเป็นไปได้ที่ทำงานนะครับเมื่อชนเต็มหน้า
อืม ครับ
เมื่อแอร์แบ็กทำงานแล้วเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือจะดัน ปุ๊บทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะหนึ่ง
อืม
อาจจะบางทีเนี่ยความแรงของมันเนี่ยทำให้สลบหรือทำให้ ตกใจแล้วก็ คือมีแอร์แบ็กมีรายงานวิจัยนะคือมีแอร์แบ็กเนี่ยสามารถทำงานทำให้บาดเจ็บได้เหมือนกัน
อืม
นะครับทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ
อืม
อาจจะคือเมื่อรถเสียการทรงตัวแล้วเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยก็คงจะควบคุม
ครับ
รถไม่ได้ก็คือเนื่องจากอาจจะหนึ่งสภาวะของร่างกายไม่อยู่ในสภาวะปกติอย่างเงี้ยนะครับ
ผู้ขับขี่เอง อืม
ก็หนึ่งอาจจะมีการเหยียบคันเร่งต่อไปอีก
อืม
หรืออาจจะเนื่องจากรถอยู่ในเกียร์ดีเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับทีนี้เราก็ดู
คือรถตกลงมาอยู่ข้างล่างอยู่ที่เกียร์ดี
ใช่ครับ
เจอนะ
ก็ทีนี้จากร่องรอยที่ตรงบริเวณที่มีการเฉี่ยวชนเนี่ยแล้วก็รอยคราบน้ำมันที่เราเห็นเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็จะเป็นรอยที่อาจจะบอกได้ว่า
อืม
ก็คือชนปุ๊บนะครับตัวเขาก็โค้งแล้วก็วิ่งตรงเลยนะพุ่งลงไปตรงแนวช่องพอดีเงี้ย
ครับ อืม
เมื่อถ้าดูเงี้ยนะก็คืออันนี้เป็นรถเล็กซัสนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คือเมื่อรอยคราบน้ำมันเนี่ยมันก็จะโค้งมาเงี้ยเห็นไหมไปเลย
คราบน้ำมันนั้นเกิดจากอะไรฮะ
ก็คงเป็นอาจจะเมื่อเครื่องยนต์ด้านหน้าถูกเฉี่ยวชนปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีรอยแตกหรือน้ำอะไร
อืม อืม
หม้อน้ำเนี่ยนะครับก็คือทำให้เรามองเห็นคราบแต่ตอนนี้ก็คือจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
ครับ อืม
คงอาจจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับก็คือทีนี้มันก็จะเป็นรอยโค้งใช่ไหมที่ว่าปื๊ดไปอย่างเงี้ยแล้วไปเลย
อืม ครับ อืม นะฮะ
นะฮะก็ลงไปเลย
ผมขออนุญาตท่านนะฮะ เราจะเห็นดูพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะว่าคือลงมาจากอย่างนี้ แล้วก็ชนเข้ามาลักษณะค่อนไปทางด้านหน้าของเล็กซัส
ครับ ก็คืออย่างนี้ถ้าดูอย่างนี้ <laughs> ครับ
ดูอย่างนั้นนะฮะ ท่านถือชูเลยฮะ
ก็ถ้านี้คือทางลงนะครับตรงนี้เป็นทางขึ้น
ครับใช่ฮะ
นะครับ อันนั้นก็คือเมื่อลงมาปุ๊บเนี่ย จังหวะที่เขาอาจจะมาเนี่ย
อืม
มาแล้วอาจจะหนึ่งความไม่ได้ระมัดระวังแล้วก็เสร็จแล้วก็คือรถที่เล็กซัสจะวิ่งมาทางตรง
ครับ อืม
ก็เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้นตรงที่ว่าเนี่ยก็เขาก็จะโค้งมาแล้วก็ลงช่องนี้
ครับ อืม ก็จะเห็นเลยเนี่ยนะฮะ อย่างที่ผู้การบอกนี่ก็คือว่าปกติไอ้ตรงทางวนตรงนี้มันมีอยู่สองช่อง
ครับ
ช่องในคือในเสา
อันนี้ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นแนวจอดรถนะครับ
อืม
คือหมายความว่าถ้าเขาลงจากข้างบนเนี่ยถ้าจะลงล่างอยู่ก็ต้องวนลงไป
ใช่ฮะ
นะครับ ก็คือช่องนี้จะเป็นที่จอดรถตรงนี้บางทีช่องยังว่างก็มีแต่อันนี้เป็นช่องทางที่รถวิ่ง
ครับ ใช่ฮะอืม ซึ่งถ้าจะลงมาเข้าช่องนี้ก็ควรจะมาขึ้นหรือไม่อย่างนั้นก็จะเลี้ยวไปที่ใช้งานที่ชั้นนี้คือจะไปจุดอื่นๆ
วิ่งก็คือจะขึ้น ครับ ใช่ ก็คือเหมือนถ้าเขาอยู่ที่ชั้น 3B จอดเนี่ยลงมาที่ชั้น
อืม
3A อาจจะวิ่งมาโอเคอาจจะ อะไรก็แล้วแต่อาจจะกลับวิ่งกลับขึ้นไปใหม่ไหม
อืม อืม
ไม่แน่ใจนะครับฉะนั้นก็คือแต่ว่าเมื่อมาชนกับรถเนี่ยก็มีเหตุผลว่าเขาไม่ได้เลี้ยวลง
ครับ อืม ฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ฉะนั้นก็มันก็จะเป็นเหตุผลอาจจะมาเลี้ยวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะไม่แน่ใจ
อืม ครับ ขออนุญาตนะฮะเราจะได้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ จุดสนใจจะอยู่ตรงนี้ว่านี่ลงมา
ครับ
อันนี้มีเสาอยู่
ครับ
อันนี้เป็นรถทางตรง
ครับ
ตรงนี้ก็มีที่จอดรถอยู่แต่ช่องตรงนี้ค่อนข้างจะกว้าง
ใช่ครับ ครับ
นะฮะคือจะรถตรงมาแล้วก็เลี้ยวอีกเลนหนึ่งก็ยังพอไหวถ้าระมัดระวังคือไปได้คู่กัน
ครับ ครับ ครับ
ปกติถ้าจะลงต่อเนี่ยก็ควรจะลงแบบวนอย่างนี้
ใช่ครับ
ซึ่งจะโล่งเลยนะฮะก็จะใช้งานลงไปได้เรื่อยๆจนถึงข้างล่าง
ครับ
แต่ Honda Stream เนี่ยลงมาจาก 3B มาถึง 3A ปุ๊บกลับใช้เลนนี้
ใช่
แทนที่จะเข้าปกติเพราะฉะนั้นสันนิษฐานอะไรก็แล้วแต่ว่าอาจจะมาเพื่อจะกลับขึ้นไปใหม่
ครับ
หรืออาจจะมาเพื่อจะมาใช้งานชั้นนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่
แต่ไม่ได้เป็นการขับวนลงตามปกติเพราะออกมาเลนอีกเลนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
นะฮะ และถ้าเราดูระยะต่อไปอย่างที่ท่านบอกก็คือว่าพอชนตรงนี้โครมเข้าไป เล็กซัสเสียหลักไปชนรถอีก2คัน
ครับ
ตัวรถ Honda คันนี้ วิ่งในแนวนี้อย่างนี้เลยนะฮะที่เราดูเนี่ยนะตรงนี้จะมีรอยน้ำมันเบรกอยู่น้ำมันเครื่องอยู่ เป็นแนววิ่งเข้ามา เสร็จปุ๊บก็โครมเข้าไปจะหักนิดๆแล้วก็ลงทะลุกำแพงตรงนี้ลงไป
ครับ
ความจริงถ้าตรงจริงๆจะมาเจอรถอีกคันหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ จะมีรถเจอรถอีกคันหนึ่งจอดอยู่แต่เหมือนกับ เข้าไปตรงช่องนี้พอดีเลย
ครับ
แล้วก็ตกลงไป ถ้าเราดูจากภาพนี้ที่ผู้การเอามาให้ดูเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าระยะทางอันนี้คือลงมาแล้วแล้วเล็กซัสเสียหลักไปแล้ว
ครับ
ไปชนอีก2คัน
ครับ
คราบน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นร่องรอยอะไรฮะเห็นไหมฮะ
ก็คงเป็นคราบที่เกิดจากน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ที่เส้นเขาเส้นเนี่ยฮะไปตามทางเลย
ใช่ครับ
เป็นคราบที่เกิดจากการชนนี่แหละ
ก็คือเหมือนกับเมื่อน้ำมันเกิดชนแล้วกระแทกเนี่ยน้ำมันมีการรั่วไหลปุ๊บมันก็จะไหลแล้วก็ล้อก็จะเหยียบบดไป
แล้วก็ต่อเนื่องไป
นะครับ
ระยะทางเนี่ย80 เมตร
ที่บันทึกมาประมาณเดี๋ยวต้องดูจากแผนที่ประมาณ
เชิญฮะเชิญฮะเชิญเลยฮะ
ก็ประมาณ58 เมตรนะครับอาจจะเป็นจุดที่จากนี้ถึงนี่ก็รวมแล้วถึงจุดชนอาจจะ80 เมตรอย่างที่ท่านว่า
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าคนนึกภาพก็คือ มันวิ่งต่อไปได้ไกลเหลือเกิน
ครับ
ทีนี้ทางผู้การก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นแอร์แบ็กก็ได้แล้วทีนี้
ครับ
ที่ทำขึ้นมาทำให้เพราะมันกระแทกแรง
ครับ
อันนี้สันนิษฐานนะฮะ
ครับ
ทางนี้มองยังไง
มันก็ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะครับก็คือรถเนี่ยพยายามจะวนลงไป
อืม
แต่ overspeed มาก็คือความเร็วที่มาเนี่ยมันสูงเกินกว่าที่จะทำตีวงเลี้ยวแคบๆด้วยเหตุใดก็ตาม
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็น มันมีการเร่งของเครื่องยนต์โดยไม่พึงประสงค์
หรือไม่
หรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้า วัตถุประสงค์ของ ผู้ประสบเหตุเนี่ยคือจะวนลงแต่วนลงไม่ได้ก็มันน่าจะเป็นสาเหตุที่ว่ารถมันลงมาด้วยความเร็วที่สูงเกินไปเลยทำให้ไม่สามารถตีวงในโค้งแคบๆอย่างนั้นได้นะฮะก็เลยมาปะทะ
ครับ
กับ Lexus นะฮะ ทันใดนั้นก็ มันข้อสรุปมันค่อนข้างจะหลายแง่คิดนะฮะ คันเร่งทำต่อไปเนื่องจาก มีอะไรไปขัดอยู่กับตัวคันเร่งเองหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าคันเร่งขวามันอยู่ด้านขวาเนี่ยแรงกระทำของเท้าเราเนี่ยเหยียบไปเนี่ย เท้าเราแข็งแรงมากแต่แรงสามารถในการดีดกลับของสปริงเนี่ยมันมีค่าที่ต่ำๆถ้ามันมีอะไรที่ไปปิดบังมันอยู่บางท่านก็อาจจะเห็นว่ามี ผ้ารองพื้น ทั้งพรมทั้งอะไร
ไอ้พวกวางพรมใบผ้ายางมากเกินไป
เยอะมาก ทุกอย่างเยอะมากไปหมด
ไปหน่วงการกลับคืนของคันเร่ง
ครับ ถูกต้องมันก็เหมือนคันเร่งค้างไปได้นะครับหรือจะเป็นข้อขัดข้องทางเทคนิคซึ่งผมรายละเอียดพวกนี้ก็คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไป
คุณปีดากำลังตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ลงมาแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
คือตั้งแต่ลงมาว่าทำไมลงมาเร็วถึงขนาดนั้นถึงมาชนกับเล็กซัส
ใช่ครับ
เพราะว่าคือสันนิษฐานข้อหนึ่งก่อนข้อมูลตรงนี้ก่อนนะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
แล้ว
ขับรถมาเป็น10 ปี
ครับ
ใช้งานที่เดอะมอลล์มาเป็นประจำ
ครับ
คือทำงานอยู่ละแวกนี้ทำงานอยู่ตรงนี้
ครับ
คุ้นเคยกับเส้นทางนี้
ครับ
และขับรถมาเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นจะบอกว่าตกใจแล้วทำอะไรไม่ถูกเนี่ยไม่น่าจะใช่
ครับ
แล้วก็คุ้นเคยด้วยเพราะทำงานอยู่ตรงนี้อันนี้ครอบครัวบอก
ครับ ครับ
ทางนี้สันนิษฐานว่าตอนตั้งแต่ลงมาแล้วว่าทำไมถึงลงมาชนเล็กซัสได้แรงขนาดนั้นไหม
ก็คือว่าถ้า เป็นการปกติเนี่ยก็คงจะกลับบ้านไหมครับ
น่าจะกลับบ้านเพราะมัน 5:30
เพราะน่าจะกลับบ้าน ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าเส้นทางที่มาน่ะมันบ่งบอกถึงว่าถ้าจะ วนลงไปเนี่ยความเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะมาชน Lexus ได้แรงขนาดนั้น
ครับ
โดยที่ไม่มีเบรกด้วย เพราะไม่มีรอยเบรกก่อน
มีรอยเบรกไหมฮะจากทางลงมาที่เล็กซัสไม่มีรอยเบรกด้วย อันนี้แปลก
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่า มันอาจจะมี อัตราเร่งขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรทำให้มันเกิดขึ้นนะฮะ
อันนี้เราก็สังเกตเพราะถ้าขับโดยวิสัยปกติไม่น่าจะเร่งขนาดนั้น
ฮะตั้งข้อสังเกต ไม่น่าฮะไม่น่าฮะ ไม่ควร แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอย่างไรก็ดีมันก็มีวิธีการแก้ไขในเบื้องต้น
เดี๋ยววิธีการแก้ไขมาว่ากันวิธีเอาบอกเลยก็ได้วิธีการแก้ไขสมมติผมขับไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นคันเร่งมันค้าง
ครับ ครับครับ ครับ
ก็คือรู้สึกว่าเราปล่อยขาแล้วไม่ลดความเร็วเลย
มันไม่หยุดเร่ง ครับ
มันยังเร่งต่อไปเนี่ยผมทำไง
ครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องรู้ว่าเราอยู่ในโค้งฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องการพลังจากเครื่องยนต์เพื่อที่จะมาทำให้ พวงมาลัย power หรือเบรกก็ทำงานปกติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำง่ายที่สุดก็คือดันเกียร์จาก D ไปเป็น N นะฮะ
ไปเป็นเกียร์ว่าง
ไปเป็นเกียร์ว่าง
จากเกียร์ขับเคลื่อนกลายเป็นเกียร์ว่าง
เป็นเกียร์ว่างเมื่อมันถึงเกียร์ว่างแล้วเนี่ยเครื่องยนต์มันอาจจะเร่งเครื่องของมันไปก็ปล่อยมันแต่ว่ามันไม่ได้ส่งกำลังไปที่ล้อเนื่องจากมันอยู่ในเกียร์ว่าง
ก็เหมือนกับเวลาเราจอดรถเกียร์ N ปกติแล้วเราเร่งยังไงวัดรอบทำงานแต่รถไม่เคลื่อนตัว
ครับ ครับผมเราก็ยังเบรกได้ปกติแล้วก็สามารถเลี้ยวได้ปกติต่างจากการที่เราจะดับสวิตช์เครื่องยนต์
อย่าดับเครื่องเด็ดขาด
ผมไม่แนะนำให้ดับเครื่องยนต์ครับไม่แนะนำเพราะว่า มันอาจจะมีกรณีถ้าเกียร์มันเป็นปัญหาไม่ยอมเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ ด้านเทคนิคอื่นๆแต่ในกรณีอย่างเงี้ย ผมคิดว่าควรจะ ดันไปเกียร์ N แล้วก็สามารถควบคุมรถได้เบรกอยู่แล้วค่อยดับเครื่องยนต์ ครับ
อันนี้คำแนะนำนะฮะ
ครับครับ
อย่าดับเครื่องเด็ดขาด
ครับ
ให้ผลักไปที่เกียร์ว่างคือเกียร์
ครับ
N แล้วยังสามารถควบคุมรถได้
ครับ ครับ
แล้วความเร็วจะค่อยๆลดลง
ครับ
โดยสภาพของเกียร์ N
โดยเฉพาะในกรณีอันนี้ที่เราต้องใช้ทั้งพวงมาลัยในการเลี้ยวโค้งและก็ต้องใช้เบรกในการหยุดเพราะมันลงมา ครับ
ผู้การสังเกตข้อหนึ่งไหมครับว่าลงจาก ทางลาดชันแล้วมาเร็วผิดปกติแล้วไม่มีรอยเบรก แล้วมาชนเล็กซัสแรงขนาดนั้น
ก็คืออย่างเป็นแนวคิดของอาจารย์เนี่ยนะครับแต่ว่า เราก็คือมันในการตรวจสภาพรถเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสภาพรถเนี่ยเบรกปกติ
ครับ เบรกปกติเร่งก็ปกติ
เร่งก็ปกติ นะครับฉะนั้นมันก็คือถ้าเกิดว่าเรามองว่าที่เขาจะมาวิ่งเข้ามาในช่องของเล็กซัสเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุมีผลของมันนะครับถ้า ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถควบคุมบังคับรถได้โดยปกติวิสัยการลงเนี่ยมันก็จะแตะรถเกียร์ออโต้ก็จะเหยียบเบรกไปเรื่อยๆ
ใช่คือ
ไม่ค่อยเหยียบคันเร่ง
เวลาธรรมชาติของการขับ
ธรรมชาติของการขับ
เพราะมันทางลง
ทางลง
เราก็จะใช้เบรกเป็นตัวควบคุม
ใช่นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อผู้ขับขี่เนี่ยวิ่งเข้ามาในช่องของเล็กซัสเนี่ยหนึ่งอาจจะหนึ่งคือเรา ไม่มีร่องรอยของรอยเบรกเนี่ย
ครับ
เรายังไม่สามารถคำนวณความเร็วในขณะนั้นได้มันก็คือเป็นเรื่องของความลาดชันที่รถเนี่ยไหลลงมานะฮะแต่ทีนี้พวงมาลัยก็เมื่อกี้ที่คุยก็คือเหมือนกับพวงมาลัยก็ปกติแต่บังคับล้อเลี้ยวลงตามที่อย่างที่ว่าก็ปกติ
ก็ปกติ
มันก็อาจจะมีสิ่งที่ผิดปกติพวกการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะมี error ที่เกิดจากคนอย่างเงี้ยนะครับ หรืออย่างเงี้ยอย่างในรถเนี่ยก็คือสภาพที่เราเห็นเนี่ยมันมีขวดน้ำวางอยู่ที่ช่องคนขับก็อาจจะตกมาหรือจะกระเด็นขณะที่ชนเราไม่รู้หรอกแต่ก็คือตอนนี้
Human error ว่าไป มีขวดน้ำอยู่ที่วางเท้าไหม
นี่ฮะ
มีใช่ไหมฮะอ้าวนี่เป็นข้อมูลใหม่อีกนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็ยังสรุปไม่ได้
ยังสรุปไม่ได้
อาจจะวางอยู่ข้างบนแล้วมันตกออกมาก็ได้
ใช่
ตอนที่รถตกออกมา
ใช่ครับ
แต่ในนี้มีขวดน้ำอยู่ในช่องอ้าวมีฮะ นี่เป็นหลักฐานที่เราได้มา
ครับก็คือทีนี้ในเรื่องอย่างนี้ครับเมื่อขับขี่เนี่ยข้อระมัดระวังก็คือสิ่งของรองเท้าบ้างอะไรพวกนี้จะเป็นตัวปัญหาที่ในเรื่องของการบังคับล้อรถเหมือนกัน
สำคัญมาก
มาก
สำคัญมาก
ครับ
ท่านี้เมื่อสักครู่ผู้การพูดถึงอันนี้มีขวดน้ำดื่มอยู่อันนี้รถที่อยู่ข้างล่างแล้ว
ใช่ครับ
จะเห็นว่ามีขวดน้ำดื่มอยู่ในจุดที่วางเท้าคนขับนะฮะ
ครับผม
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุเลยเหมือนกัน
ครับ
ที่ทำให้คันเร่ง เหยียบไม่เบรกเหยียบไม่ลง
เพราะมันไปอาจจะไปค้ำอยู่
ไปขัดเบรกอยู่
ครับครับ
นะฮะอันนี้ไปขัดเบรกก็จบเลยเหมือนกัน
แล้วมากไปนั้นคือมันเป็นทิศทางลงด้วยมันก็ไหลลงมาข้างหน้าได้
รถใช่
สิ่งของครับมันเป็นการ motion ของมันคือแนวดิ่งลงอะไรที่มันกลิ้งได้มันก็กลิ้งนะฮะ ครับ
คราวนี้กลับไปอีกจุดหนึ่งเรามองกันต่อไปว่าพอชนเล็กซัสตึ้งซึ่งค่อนข้างแรง แรงมากอย่างที่บอกก็คือ เสียหายพอสมควรแล้วก็
ครับ
ไปต่ออีกเนี่ยนะเมื่อสักครู่ผู้การท่านก็สันนิษฐานว่า
ถ้าถุงลมนิรภัยทำงาน นะครับมันก็คือทำให้เขาเนี่ยอาจจะหนึ่งอาจจะตกใจนะหรือ คือเรียกอะไรได้คือสภาพบาดแผลเนี่ยเรามองเห็นแล้วคงไม่ได้รับบาดเจ็บจากถุงลมนิรภัย
อืม
นะฮะแต่ว่าก็คือมองดูแล้วเนี่ยก็คือปุ้งเข้ามาเนี่ยใส่หน้าเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็คืออาจจะทำให้ รู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าจริงๆนะครับถุงลมนิรภัยมันก็แฟบลงไปโดยอัตโนมัติแต่จังหวะเนี่ยเขาอาจจะไม่อยู่ในสภาวะที่
อืมใช่ อืม
อาจจะหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าบอกเดี๋ยวว่าสลบหรือมันก็ไม่ มันก็มีบางคนเนี่ยถึงขนาดช็อกแล้วก็หยุดไปมีอย่างนี้นะฮะ
มี คนเราทุกคนไม่ได้แปลว่าจะเคยเจอถุงลม
เสียงมันดังมาก
ใช่ใช่ครับ
นิรภัย
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นบางคนที่เคยเจออาจจะมีอาการหนัก
ใช่ครับ ใช่
บางคนช็อกหมดบางคนหมดสติมีไหมฮะ
มี ครับมีหนังสือพิมพ์ที่เมื่อกี้ผมถือมาเนี่ยก็คือมีงานที่เขาเป็น
อืม
เอกสารอะไรว่าได้รับบาดเจ็บจากถุงลมนิรภัยเนี่ย
ครับ คือถุงลมนิรภัยถ้าทำงานบางทีก็ทำให้บาดเจ็บได้เหมือนกัน
ใช่ครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเมื่อวาน
ฮะก็จะมีข้อมูลในส่วนนี้
ครับแต่ว่าก็
คือแรงกระแทกมันแรง
อันตรายจากถุงลมนิรภัยนะ
ก็จะเห็นคุณปีดาเห็นยังไง คืออันนี้หลังจากชนเล็กซัสแล้วมันเป็นปริศนาว่ามันไปอีก ประมาณสัก60 ถึง 80 เมตร แล้วถึงขนาดไปชนกำแพง
ครับ
แล้วตกลงไปได้เนี่ยมันยังไง
คือตอนที่ถุงลมนิรภัยทำงานเนี่ยนะฮะ
อืม
แน่นอนผู้ขับขี่ก็อาจจะได้รับ ผลกระทบจากมันแต่มากไปกว่านั้นก็คือตอนมันแฟบเนี่ยมันไม่ได้ค้างอยู่นานนะฮะแต่มัน
อืม อืม
แป๊บเดียว
มีฝุ่นมันมี สิ่งต่างๆนานาที่จะมาทำให้การมองเนี่ยไม่ชัดเจน
คือถุงลมไม่ได้บูมแล้วอยู่ตลอดไปไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
มันก็จะแฟบลงอย่างรวดเร็ว
ทันทีรวดเร็วครับรวดเร็วมากครับ
เร็วมากใช่ไหมฮะใช้เวลาสั้นๆ
ครับครับ ผม
มันก็คือแล้วแต่นะครับว่า
อืม
ลมเขามีเจาะรูข้างหลังไว้เพื่อให้มันไนโตรเจนมัน
อืม
ครับ
ลีกออกไป
แต่มันจะ
มี ก็
มีคลุ้งอย่างนั้นใช่ไหม
ฮะ
ครับ
คุณบิดาเห็นไง
มันก็เหมือนการระเบิดอย่างหนึ่ง
ใช่
อืม
นะครับมันการทำงานของถุงลมนี่ก็เหมือนการระเบิดเบาๆนี่แหละครับ
อืมอืม
ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องมีผลกระทบแต่ว่า
อืม
สิ่งที่แปลกตั้งแต่เริ่มต้นก็คือไม่มีเบรกและหลังจากที่ชนแล้วก็ยังไม่มีเบรก
อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
อืม
ผมคิดว่าทาง
พิสูจน์หลักฐาน
ท่านจะต้องคงจะต้องดู
ไปหาข้อมูล
ครับครับ
ก็ ฮะ
หลังจากชนเล็กซัสแล้วก็ไม่เบรก
ไม่มีเบรก
ไม่มีรอยเบรก
ครับ ก็คือที่ผมบอกไงเมื่อผู้ขับขี่อาจจะไม่อยู่ในสภาวะที่ควบคุมรถได้
ครับ
อืม
นะครับรถมันก็คือเมื่ออยู่ในเกียร์ดีมันก็ไปเรื่อยของมันหรือบางทีเท้าอาจจะไปแตะอยู่บ้างก็ได้
ครับ
เมื่อเขาไม่สามารถมีคือเรียกเหมือนกับอาจจะบอกวูบไปชั่วหนึ่งขณะหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยระยะทางมันต้องใช้เวลาพอสมควรสมมติชนกับเล็กซัสถ้าเรามองตึ้งถือว่าแรงอย่างนี้นะ มันควรจะมีส่วนในการชะลอรถ แต่ทำไมมันยังวิ่งไปได้ไกลแล้วก็ไปแรงถึงขนาด มันทำไมมันถึงไม่หมดแรง
ก็ทีนี้ถ้าคุณสรยุทธ์พูดอย่างนั้นก็เหมือนกับเราถ้าสมมติว่าเท้าเราอยู่บนคันเร่ง
สมมติ
บางทีเราตกใจปุ๊บเราเหยียบคันเร่งไปก็ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
หรือเมื่อไม่มีสติ
ไม่มีสติ
ก็คืออาจจะโดนผลกระทบจากแอร์แบ็กมาแล้วก็
ตัวหงายไปข้างหลังเท้าไปข้างหน้า
ทำ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
ฮะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ว่ารถคงจะเคลื่อนในความเร็วขึ้นแน่นอน ถึงสามารถที่จะทะลุกำแพงลงมาได้หลังจากที่โดนเบรกด้วยแรงชนขนาดนั้นแล้ว
คุณปีดาคิดว่าต้องมีแรงเร่งเพิ่ม ถึงไปถึง
เพราะว่า อันนี้ก็ถ้าเกิดเราไปดูในรายละเอียดว่ากำแพงเนี่ยสามารถทน แรงกระทำได้ขนาดไหนเนี่ยก็น่าจะตอบได้ว่ารถวิ่งมาในความเร็วขนาดไหนใช่ไหมครับในกรณีที่ผมได้ยินมาเหมือนกับวิ่งประมาณ30ซึ่งถ้ารถอยู่ในเกียร์ดีแล้วไม่มีคันเร่งมันไม่มีทางถึง30แน่นอนโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นที่เรียบจริงอยู่มันลงมาจากเนินแต่เมื่อ
แต่มัน
ชนแล้ว
มันชนแล้วมันควรจะแทบจะหยุดแล้ว ควรจะหยุดแล้วด้วยไหมครับท่าน
ใช่ครับ
แปลว่าถึงแม้จะอยู่ในเกียร์ดี เมื่อชนแล้วมันก็จะไม่วิ่งต่อไปด้วยความเร็ว30
มันไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่มีครับ
ไม่ถึงเป็นไปไม่ได้
อย่างมากที่สุดคือ
โอ้
มันก็เหมือนกับอยู่ในเกียร์ดีก็คือถ้าเราไม่เหยียบคันเร่งก็ไปเรื่อยๆมันอาจจะ
ไม่ถึง 10 ด้วยมั้ง
ครับ
ครับไม่ถึง10ด้วยครับ
ไม่ถึง10 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้กำแพงทะลุตกลงมา
ก็อันนี้ไม่ทราบถ้ากำแพง
ต้องไปตรวจวัดความแข็งแรงของกำแพงต่อไป
มันรับ ครับ ครับ
ครับ
นะฮะแต่โดยสรุปก็คือหลังจากนั้นเราเชื่อว่ามีตัวที่ทำให้รถเร่งต่อ หลังจากชน
ดูเหมือนกับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งจะเป็นเรื่อง human ก็คือหลังจากแอร์แบ็กทำงานตุ้มแล้วก็เกิดอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรไปขัด อันนี้ไว้ว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะแต่ทั้งหมดนี้คงเป็นอุทาหรณ์ให้การขับรถระมัดระวังครับผู้การ
ครับ
นะฮะ
ก็คืออย่างนี้กรณีที่ผมเห็นขวดน้ำเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะไปขัดหรือการทำงานของอุปกรณ์ของรถยนต์เนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่เราก็คือจะต้องระมัดระวัง
ครับ
หรือในเรื่องของอาคารที่จุดล่อแหลมที่รถจะตกลงไปได้เนี่ยก็จะต้องมีแนวกั้นหรืออะไรที่มันมีความคงทนแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับก็คงต้องไปว่ากัน
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณผู้การนะฮะแล้วขอบคุณคุณปรีดาด้วยนะ
คุณครับ
คุณปรีดาก็ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นที่คันเร่งควบคุมไม่ได้ให้ขึ้นเกียร์ว่างคือเกียร์
ครับดัน
N
N ครับ
อย่าดับเครื่องเด็ดขาดนะฮะและยังจะสามารถ
ครับ
control รถได้วันนี้ขอบคุณนะฮะและสวัสดีครับ
ครับ